สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกับคุณครูสายใจอีกแล้วนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยป .สี่ นะคะ อยู่บ้าน อยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ อยู่คนเดียวกลัวผีไหม ต้องถามก่อนอ่าทุกคนบอกว่ากลัวนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ จะให้นักเรียนมารู้จักว่า เอ๊ะผีมันเป็นอย่างไร คุณครูมีผีอยู่หนึ่งประเภท หนึ่งชนิด ให้นักเรียนรู้จักหลังจากที่ได้ฟังนิทานแล้ว ติดตามรับชมรับฟังเลยค่ะ นิทานเรื่องผีโป่ง คืนวันหนึ่ง ชาวนาคนหนึ่ง ออกไปหาปลาด้วยการปักเบ็ดริมหนองน้ำตื้น เมื่อปักเบ็ดเสร็จแล้ว ออกมาพักผ่อนใต้ร่มไม้ หลับไปชั่วครู่ ตื่นขึ้นมาเห็นชายชรานั่งอยู่ที่ชายป่า ไม่ไกลจากที่ชาวนานั่งพักอยู่มากนัก ชาวนาลุกขึ้น หยิบผ้ารองนั่งขึ้นมาเคียนเอว แล้วเดินไปหา เพื่อจะถามว่าได้ปลามากน้อยเพียงใด แต่เมื่อเดินไปใกล้ กลับพบว่าภาพชายชราที่เห็นนั้น แท้จริงไม่ใช่คน แต่เป็นตอไม้ สร้างความแปลกใจยิ่งนัก แต่ไม่ได้คิดอะไรมาก จึงเดินเลยไปกู้เบ็ดที่หนองน้ำใกล้ๆ ที่ปักเบ็ดพบว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังอาบน้ำ เมื่อเข้าไปใกล้ แทนที่จะหลบหรือหนีหญิงสาวหันมาคุยด้วย ด้วยท่าทียิ้มแย้ม อีกทั้งร้องขอให้ถูหลังให้ด้วย ชาวนาไม่ได้รังเกียจ ลงมือปฏิบัติตามคำขอ ขณะที่กำลังถูหลังให้ เกิดความแปลกใจอีกครั้ง เมื่อเห็นเนื้อหนังของหญิง ยุบลงไป และมองเห็นตับไตไส้ทุกขด ชาวนาผวาตื่น แล้ววิ่งหนีกลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้านได้เล่าเรื่องราวให้เพื่อนบ้านฟัง และชวนกันไปพิสูจน์ความจริงอีกครั้ง แต่แล้วทุกคนก็ต้องมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ที่บริเวณหญิงสาวนั่งอาบน้ำ ตามที่ชาวนาเล่านั้น มีเพียงตอไม้ผุๆ นับแต่นั้นมา ชาวนาละแวกนั้นไม่ออกไปหาปลายามค่ำคืนอีกเลย จบไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องผีโป่งนะคะ รู้จักหรือยังว่าผีโป่งคืออะไรก็คล้ายๆเหมือนกับว่าภาพลวงตาผสมกับจินตนาการไปนะคะมองท่อนไม้ขอนไม้ต่างๆเป็นรูปร่างสันฐานของผีไปก็ทำให้เกิดการหวาดกลัวนะคะแล้วก็เล่าสู่กันมาค่ะนี่คือที่มาของคำว่าผีโป่งนะคะนักเรียนเองก็เหมือนกันนะคะอย่าปรุงแต่งนะคะทำให้เกิดภาพต่างๆจนกลายเป็นผีแล้วก็กลัวไปเองฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ